นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งซึ่งถือว่าการทดลองของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมาก ต่อทฤษฎีอะตอมในปัจจุบันนะคะถือว่าเป็นคนเริ่มต้นหรือเป็นคนแรกเลยแหละที่สามารถทำให้เรามองเห็นภาพของอะตอมได้ชัดมากกว่าที่ดอลตันได้เสนอนะคะนักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาชื่อว่าทอมสันค่ะ ทอมสันเนี่ยเขาได้ค้นพบแบบจำลองอะตอมโดยบังเอิญการค้นพบแบบจำลองอะตอมโดยบังเอิญของทอมสันนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรรู้ไหมคะเด็กๆมันเริ่มจากตรงนี้ค่ะเด็กๆเห็นรูปบนกระดานไหมคะรูปบนกระดานนี้ไม่ได้เป็นรูปเครื่องแก้วเพื่อทำสวยแต่อย่างใดนะคะรูปบนกระดานนี้เนี่ยคือรูปของหลอดรังสีแคโทดค่ะซึ่งเป็นหลอดรังสีแคโทดซึ่งเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ ค้นพบในเรื่องของแบบจำลองอะตอมที่ทอมสันจะเจอในอีกไม่ช้านะคะซึ่งเริ่มต้นเลยว่าไอหลอดตัวนี้ประกอบด้วยหลอดแก้วแล้วเราก็สูบอากาศจากในนี้ออกให้หมด ตรงปลายหลอดแก้วทั้งสองจะมีขั้วของโลหะอยู่เพื่อใช้เป็นขั้วไฟฟ้าหลังจากนั้นเราก็จะเอาแบตเตอรี่จากภายนอกเข้าต่อกับขั้วไฟฟ้าทั้งสองนี้นะคะแต่ด้วยการทดลองที่บังเอิญไปมาไปมาเนี่ยทำให้ทอมสันได้เจอสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นค่ะสิ่งสิ่งนั้นก็คืออะไรเอ่ยคือแสงสว่างวาบที่เกิดขึ้นบริเวณก้นหลอดที่ฉาบด้วยสารเรืองแสงพูดอย่างนี้อาจจะดูงงต้องลองมาดูรูปค่ะรูปถัดไปจะอธิบายได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ รูปนี้ค่ะ นี่คือหลอดรังสีคาโทดของทอมสันนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งไปดูขวามือสุดว่ามันเบี่ยงเบนอย่างไรให้ดูองค์ประกอบก่อนเห็นไหมคะสังเกตหลอดรังสีคาโทด1ชี้ต้องมีหลอดแก้วก่อน2ต้องมีขั้วโลหะทั้งสองซึ่งเป็นขั้วอาโนดกับขั้วคาโทดซึ่งขั้วอาโนดจะเป็นขั้วบวกขั้วคาโทดจะเป็นขั้วลบ ซึ่ง2อันนี้ต้องเอามาต่อกับแหล่งจากจ่ายไฟภายนอกหรือว่าแบตเตอรี่แต่ต้องเป็นแบตเตอรี่ตัวบึ้มมากคือเป็น High Voltage แบตเตอรี่นะคะดังนั้นเนี่ย เมื่อทำการทดลองไปมาแล้วเริ่มต้นทอมสันไม่ได้เอะใจหรือระแคะระคายอะไรแต่ด้วยความบังเอิญตรงที่ว่าหลอดทดลองของทอมสันที่ทำการทดลองนั้นเนี่ยบังเอิญว่าตรงก้นหลอดเนี่ยบังเอิญมีสารเรืองแสงฉาบไว้ ยังไม่พอ ตรงบริเวณขั้วแอโนดเนี่ยดันเปรี้ยวมีรูตรงกลางไม่ใช่ดังกินโดนัทนะคะแต่เป็นขั้วไฟฟ้าที่บังเอิญมีรูตรงกลางทำให้เมื่อต่อไฟฟ้าครบวงจรแล้วปั๊บเนี่ยมันเกิดเป็นอิเล็กตรอนหลุดออกจากขั้วแคโทดวิ่งทะลุไปยังขั้วแอโนดแล้ววิ่งตรงไปยังบริเวณฉากเรืองแสงตรงกลางแต่จากรูปนี้เนี่ยเด็กๆดูนะคะทอมสันเขาอยากรู้ว่าไอ้ลำที่มันเรืองแสงอยู่เป็นฉากตรงกลางเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรอย่างแรกสุดทอมสันเขาคิดเลยค่ะว่าลองเช็คสภาวะทางไฟฟ้ามันดูซิมันมีประจุอะไร ดังนั้นทอมสันจึงเริ่มต้นเอาสนามไฟฟ้าค่ะมาลองทดสอบดูสนามไฟฟ้าที่ว่านี้ก็เกิดจากแผ่นโลหะตัวนำนะคะซึ่งเป็นด้านบนเป็นขั้วบวกด้านล่างเป็นขั้วลบผลปรากฏว่าอีตัวรังสีที่มันทำให้เกิดการเรืองแสงตัวเนี้ยมันดันเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปด้านบนทอมสันจึงคิดเลยว่าแสดงว่าอีรังสีตัวเนี้ยต้องมีประจุลบแน่นอนมันจึงเปลี่ยนตำแหน่งเบนขึ้นไปข้างบนทำไมถึงคิดว่ามีประจุลบคิดดูนะคะจากเรื่องที่เราเรียนมาแล้วเรื่องไฟฟ้าสถิตนะฮะลองดูประจุลบธรรมชาติย่อมเบี่ยงเบนไปหาประจุบวกดังนั้นมันจึงลำของรังสีแคโทดตัวเนี้ยมันจึงเบี่ยงเบนขึ้นด้านบนนะฮะเด็กๆทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าจากการทดลองของทอมสันที่บังเอิญเจอลำแสงที่ทำให้เกิดการเรืองแสงตรงบริเวณฉากเรืองแสงด้านหลังและลองเอาสนามไฟฟ้าไปทดสอบกับมันเพื่อเช็คชนิดของประจุ ผลสรุปได้อย่างไรลองมาดู